เคยได้ยินไหมที่ Machine Learning มันเอ๋อหรือให้ข้อมูลได้ตามที่เราไม่ต้องการแล้วสาเหตุมันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อย่างแรกเรามารู้จักกับ cost function ก่อน ถ้าให้ผมพูดง่ายๆ cost function มันก็คือฟังก์ชันที่ทำให้ AI ไม่เอ๋อนั่นแหละ เรามาดูสมการกัน ดูจากสมการมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อน มันคือการเอาเศษหนึ่งส่วนสองคูณ m คูณด้วยผลบวกของฟังก์ชัน predict ลบด้วยค่าจริงๆ ยกกำลังสองจะสังเกตเห็นได้ว่าฟังก์ชันนี้รับค่าพารามิเตอร์ w กับ b เข้ามา ถามว่ามันรับมาทำไม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เรามาดูจาก สอง กราฟนี้ กราฟทางด้านซ้ายเป็นกราฟของราคาบ้าน ซึ่งตัวแปร y ก็คือราคา ตัวแปร x ก็คือไซส์ส่วนกราฟทางด้านขวาเป็นกราฟ cost function กับค่าพารามิเตอร์ w ในที่นี้ผมจะให้ตัว b เป็น ศูนย์ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า cost function ตรงจุดแดงๆมันอยู่บนสุด แล้วเราก็สังเกตเห็นได้ว่าเส้นของกราฟฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเส้นตรง แล้วข้อมูลที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ตรง สามร้อย กับตรง ห้าร้อยแปลว่าซึ่งตามหลักแล้วแปลว่าโมเดลนี้มันไม่แม่นยำเลยทีเดียว เพราะว่ามัน predict ได้ไม่ตามค่าที่แท้จริง และทีนี้เราลองเพิ่มค่าพารามิเตอร์ w ขึ้นมา เราจะสังเกตเห็นได้ว่ากราฟมันก็เริ่มชันขึ้น แต่มันก็ยังไม่ทับจุดที่แท้จริง ทีนี้เราลองมาเพิ่มกันอีกหน่อยดีกว่า โอเค ตอนนี้มันเริ่มขึ้นมาแล้ว แต่มันก็ยังไม่ถึงอยู่ดี ตอนนี้จากกราฟ cost function มันก็เริ่มลงมาใกล้จุดต่ำสุดแล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูที่จุดต่ำสุดกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้กราฟ cost function จุดได้ลงมาที่จุดต่ำสุดของกราฟแล้ว แล้วเราลองมาดูโมเดลที่ predict ได้กันดีกว่า ก็เห็นได้ว่าเส้น predict นั้นมันทับข้อมูลที่แท้จริง มันก็เลยทำให้เราบอกได้ว่าโมเดลนี้ถูกต้องและแม่นยำ ทีนี้เราก็เลยสรุปได้ว่า cost function เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ทำให้โมเดล linear regression หรืออาจจะเป็น logistic regression เนี่ยให้มีค่าข้อมูลที่แม่นยำมากขึ้น โดยที่ cost function ที่แม่นยำที่สุดก็คือจุดต่ำสุดของกราฟ ซึ่งที่จุดนั้นมันจะมีค่า w ค่าหนึ่งที่ทำให้โมเดลนั้นมันแม่นยำที่สุด ทีนี้เราลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ทีนี้เราจะมีโมเดล สาม มิติให้ทุกคนดูก็สังเกตเห็นได้ว่าจุด x นั้นอยู่จุดสูงสุดเลยทำให้โมเดลมันค่อนข้างที่จะกากเลยทีเดียว ทีนี้เดี๋ยวลองมาขยับจุดกันเถอะ ผมจะค่อยๆ ขยับมันเข้ามาใกล้จุดศูนย์กลาง ทีนี้โมเดลมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นไปแล้วจากนั้นผมจะให้เข้าใกล้ไปอีกให้เข้าใกล้ไปอีกจนไปถึงจุดศูนย์กลางทำให้โมเดลเนี้ยมันอยู่จุดต่ำสุดของกราฟนี้แล้วทำให้โมเดลเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำกว่าเดิมมากๆ ทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่า